เพื่อนเฮ้ยเพื่อนตอนกลางคืนเราไปเล่นซ่อนแอบไหม ฮะซ่อนแอบเหรอใช่ซ่อนแอบ อ๋อเล่นดิเล่นเล่นเล่นทำไมต้องไปเล่นตอนกลางคืนกันด้วยล่ะ อ๋อก็ตอนกลางคืนมันหายากไง นี่นายจะแบบเอาเปรียบผู้หาเลยใช่ไหมใช่ฉันจะเอาเปรียบผู้หา เดี๋ยวนายจะได้เป็นผู้หาหรอก เออฉันลืม โอเคงั้นเดี๋ยวตอนเย็นเจอกันนะโอเคได้ พ่อครับเออเลย ผมขอไปเล่นกับเพื่อนตอนดึกได้ไหมครับเล่นอะไรเหรอ อ๋อผมจะไปเล่นเออเล่นอะไรวะลืม เล่นเล่นอะไรสักอย่างนี้แหละครับอ๋อไปได้สิไปเลยไป พ่อเกียรติให้ข้าวน่ะ ไปก็ได้ เฮ้ยกว่าจะมาถึงอ๋อขอโทษทีอ่ะเออฉัน เล่นเกมเพลินไปหน่อยเนี่ยอ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวฉันเป็นคนหายนะ ดีมากเลยเดี๋ยวเราเป็นคนซ่อนไปซ่อนกันได้เวลานับแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบหันไปแล้วนะเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย ฉันคือผี ฉันบอกเรื่องไงห้ามเล่นอะไรตอนกลางคืน แกก็มาเล่น จงตายไปซะ ไม่เจ็บเลยเว้ยเออทำไมแกไม่เก็บเลยเนี่ย เออ อ่ะเฮ้ยจะทำได้ฉัน อ้าเออคนแอะ ทีนี้ก็ลบศพมันทิ้งซะ แต่เวลาหายสองตัวนั่นแหละ นับเสร็จยังหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยมาหาได้เลย สวยนะจันเออ ใครวะเนี่ย แก มาเล่นซ่อนแอบข้างบ้านฉันหรือ ใครวะข้างหลังอ่ะพี่ พี่แหละ อ้าว อะไรของมันวะ เออช่างมันแล้วกันไปหาไอ้เกียวดีกว่า แอบนี้ดีสุดละ เฮ้ออ่ะอ่ะอ่ะเจอกันสักที ใครมา เฮ้เฮ้หนีเร็วเฮ้ อะไรของมันวะ เฮ้ยเดี๋ยวเราตามไปที่บ้านแล้ว เอ้ยตามไป เฮ้เฮ้เฮ้ย เฮ้ยหนีอะไรมาเนี่ยโอ้โหหนีรู้สึกว่าจะเจอผีเลยเนี่ยใช่สิผมเจอผีผมไม่เล่นซ่อนแอบมาแล้วผมก็เจอผีฮะแต่ไม่ได้ซ่อนแอบอะไรตอนกลางคืนเล่าตอนกลางคืนก็มีผีสิเฮ้ยน่ากลัวเหรอฮะน่ากลัวน่ากลัวเหรอพ่อไม่ชื่อหรอกว่ามีผีอ่ะฮ่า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  ฮ่างั้นผมไปข้างนอกผมไปข้างนอกกันนะไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวมือพ่อขาดได้ไงวะเนี่ยเออช่างมันเถอะ เออ สวัสดี นี่แยกแขนขาสวัสดีแกแยกแขน นี่เลย ตายไปซะ อ่ะอ่ะอ่ะ ผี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  ผี ผีแกไม่มีทางรอดแล้ว มากับฉันที่ลมมันโลกเลย